สวัสดีนักเรียนที่กำลังรับชมคลิปการสอนออนไลน์ในขณะนี้นะครับ ในขณะนี้นักเรียนกำลังอยู่กับคุณครูนิรุตวงศ์สุวรรณ ในวิชาดนตรี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ โครงสร้างของบทเพลง นะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ครับในตอนนี้คุณครูนิรุตจะมาพูดถึง เพลงมาซิมาร้องเพลงนะครับ ซึ่งเป็น ในเรื่องของโครงสร้างของบทเพลง เดี๋ยวเราลองฟังดูนะครับว่าที่คุณครูเล่นไปนั้นน่ะ เราจะแบ่งออกมาเป็น ประโยคสำคัญสำคัญได้กี่ประโยคนะครับ นักเรียนลองฟังคุณครูนะครับ เสียงเพลง แสนเพลินเชิญชวนบรรเลง เพลงพาสุขสม รื่นรมเรากันเอง เธอจ๋า มาสิมาร้องเพลง อีกครั้งนะครับ เสียงเพลง แสนเพลิน เชิญชวนบรรเลง เพลงพาสุขสม รื่นรมเรากันเอง เธอจ๋า มาสิมาร้องเพลง นักเรียนก็จะเห็นได้ว่า ในส่วนที่หนึ่งเนี่ย ในประโยคที่นักเรียนได้ยินเนี่ยในส่วนที่หนึ่งนักเรียนจะได้ยินประโยคที่ร้องว่า เสียงเพลง แสนเพลิน เชิญชวนบรรเลงนั่นคือในส่วนที่หนึ่งที่นักเรียนได้ยินนะครับ ในส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนที่ร้องว่า เพลงพาสุขสม รื่นรมเรากันเอง เห็นไหมนักเรียนลองฟังใหม่นะ เพลงพาสุขสม รื่นรมเรากันเอง นี่คือส่วนที่สอง ส่วนที่สามก็คือ เธอจ๋า มาสิมาร้องเพลง
เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ โครงสร้างของเพลงจะเป็นแบบไหนนักเรียนลองดูนะ ในส่วนของเพลงมาสิมาร้องเพลง เดี๋ยวนักเรียนลองดูนะ ท่อนแรกเนี่ยเขาจะร้องว่าเสียงเพลงแสนเพลิน เชิญชวนบรรเลง เพลงพาสุขสม รื่นรมเรากันเอง นะครับอันนี้ท่อนที่สองนะท่อนที่สามเธอจ๋า มาสิมาร้องเพลง ทีนี้คุณครูจะลองแบ่งเป็นท่อนๆนะ จะแยกสีให้ดูเลย นะครับว่าแต่ละท่อนนั้น แบ่งสีให้ชัดเจนเลย ท่อนแรกเสียงเพลงแสนเพลินเชิญชวนบรรเลงครูจะทำเป็นสีชมพูนะ ท่อนที่สองจะทำเป็นสีฟ้าเพลงพาสุขสม รื่นรมเรากันเอง เธอจ๋าท่อนสามจะเป็นสีม่วง มาสิมาร้องเพลงเห็นไหมนักเรียนก็จะ แบ่งแยกออกว่าในเพลงนี้คุณครูแบ่งออกเป็นกี่ท่อนนะครับเดี๋ยวนักเรียนไปตอบคำถามใน Google Form นะ อีกครั้งนะครับ แต่ละท่อนนั้น แบ่งสีให้ชัดเจนเลย ท่อนแรกเสียงเพลงแสนเพลินเชิญชวนบรรเลงครูจะทำเป็นสีชมพูนะ ท่อนที่สองจะทำเป็นสีฟ้าเพลงพาสุขสม รื่นรมเรากันเอง เธอจ๋าท่อนสามจะเป็นสีม่วง มาสิมาร้องเพลงเห็นไหมนักเรียนก็จะ แบ่งแยกออกว่าในเพลงนี้คุณครูแบ่งออกเป็นกี่ท่อนนะครับเดี๋ยวนักเรียนไปตอบคำถามใน Google Form นะ
เสียงเพลง แสนเพลินเชิญชวนบรรเลง เพลงพาสุขสม รื่นรมเรากันเอง เธอจ๋า มาสิมาร้องเพลง อีกครั้งนะครับ เสียงเพลง แสนเพลิน เชิญชวนบรรเลง เพลงพาสุขสม รื่นรมเรากันเอง เธอจ๋า มาสิมาร้องเพลง
สุดท้ายนี้นะครับคุณครูก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ตั้งใจชมคลิปการสอน เรื่องโครงสร้างของบทเพลงซึ่งวันนี้เราเรียนกันในเรื่องของ เพลงมาซิมาร้องเพลงนะครับ ขอบคุณที่ตั้งใจฟังเป็นอย่างดีนะครับหวังว่าทุกคนจะนำความรู้นี้ไปตอบคำถามใน Google Form นะครับขอให้ทุกคนทำได้คะแนนเต็มกันทุกคนเลยนะครับ ถ้าใครชอบหรืออยากเป็นกำลังใจให้คุณครูทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกเยอะๆนะครับ ก็นักเรียนก็สามารถ ให้กำลังใจได้โดยการกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ากด Subscribe ให้คุณครูหน่อยนะครับอย่าลืมนะครับในช่องของคุณครูรุตนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ